จับแยกกันบ้างก็ได้
ดำดำ
มันมัน
แหมมึงจะมาลงแขนกูเอ้าไอ้แป๊ะไปไหนวะ
นู่นนู่นนู่นใช่ปะ
ใช่พี่
มี
เอามา
ลงคอนเองด้วยไม่ต้องเรียกเลย
เออเนเตอร์ ไอวอเตอร์
เอามากี่ตัวไปเนี่ย
มาสี่เลย
นี่ไงลูกมัน
แล้วมาครบเลยพ่อแม่ลูก
ครบเลย
แต่ว่ามันโตทันกันเนาะ
พ่อพ่อแม่ลูกสาม
ดู ดูไปแดกอะไรมาก็ปากดำ
สวัสดีครับ
เออทำไมปากไปนอย่างนั้น
ติ๊กเลย
ไอ้ลูกหมึกไงลูกหมึก
ลูกมือไง
ไอ้ลูกหมึกตรงนู้นอ่ะ
หายไปยี่สิบนาที
แต่ว่ามันโตเร็วนะ
ลูกหมึก
นะ
หายไปตั้ง
หอบแล้ว
เที่ยวไหนมา เที่ยวไหนมา
มันร้อนอะรอบเดียวก็ลิ้น
ไม่ไปกับแม่มันด้วยนะ
เรียกเขาทำไมมึงไม่บินมันมาร้องตะโกนเรียกมันทำไมอ่ะ
ตีกันเลยอ่ะ อืม
มันก็บินของมันตัวเดียวเรื่อยเปื่อย
ออกไปสองตัวมันก็
เสียงดีเหมือนกันเลย
ไอ้ไอ้สองตัวนั้นไม่มี ไม่มีเสียงแอะแอะเหมือนจะเป็นใบ้เลยนะ
ไอ้เหี้ย
ผม
มึงไม่บินไงแป๊ะดิไปดำไป
เป็น เป็นนะ
ตอนเล็กๆแม่งไม่ร้องไอ้เหี้ย
ไปไปตามไปตามแป๊ะไป
ใช่
โอ้ผมงงว่าเป็นใบ้แล้วเหรอ
มีหลายตัวไอ้เหี้ยแบบแม่งเงียบเออพอโตเดี๋ยวมันร้อง
เหรอ ก็เลี้ยงไอ้นี่มา เวลาหิวก็ร้องแล้วเวลาเดินผ่านก็ร้องแล้วสองตัวนี้ทั้งวัน จนเวลาป้อนก็ไม่ร้องลองคิดในใจ
หาลูกมา
ถ้าไม่ร้องขึ้นมาดิ。